สวัสดีครับ หมูยิ้มป่าลั่นครับวันนี้เราจะมาเก็บกับดักกันครับ วางไว้6หลัง ด้วยเหยื่อมันสำปะหลัง ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหม ดูสถานที่ครับ แห้งแล้งมาก เนื่องจากหายไปนาน <laughs> ก็ไม่นานเท่าไหร่ เป็นคลิปที่จะติดต่อจากคลิปที่แล้วครับ ตรงไหนเอ่ย ไม่ลั่นนะครับ หลังนี้ฟาวครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ได้วางเข้าผิดด้าน ตรงไหนเอ่ย โอ้ยนี่ก็ฟาวครับ ไม่มีตัวจริงๆแห้งแล้งจัด สองหลังผ่านไป ตรงไหนอีกหนอ เจอแล้ว แห้วครับ ไม่มีตัวครับ สามหลังครับยังไม่มีแต้ม ตรงนี้ไม่ได้วาง รกมากๆรกแบบแห้งแล้ง โอ้นี่ก็ไม่มีนะครับ หมายก็สวยนะ มีรอยกัดรอยกินนะ เหลืออีกสองครับ สองหลังสุดท้าย ตรงไหนวะ อ้าว นี่นะครับยังไม่ตายครับ ได้ความเลย มันจะกัดผมไหมเนี่ย เป็นพุกใหญ่นะครับ รุ่นลูกประมาณ2 เดือน 3 เดือน เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงครับ อีกหลังนึงวางไว้กลางแจ้งเลย ไม่ลั่นครับดูขี้มันดิครับนี่ครับ ครับ6 หลังนะครับ หลังได้1 แต้มครับ นี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับทดลองเทสใหม่แห้งแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ